อ้าว เอาอีกแล้วเหรอเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างวะเนี่ยข้าวผัดหมูแหนมข้าวผัดหมูยอข้าวผัดกุนเชียงกะเพราหมูมีกะเพราอูฐหรือเปล่าวะ เฮ้ย แกไม่รับปะวะแล้วถ้าแกโทรกลับมาทำไงวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับป้าป้าบังเอิญบังเอิญได้สูตรมาสรุปจริงไหมครับป้า
เออใช่เออใช่
<laughs>
ตอนนี้เงียบมากเลยลูกทำไม่ไหวอะคนเดียว
เจอกันครับป้าเดี๋ยวถ้าผมแวะไปเชียงใหม่ครับร้านป้าเจอผมแน่ผมบอกเลยผมไม่อยากอุดหนุนแกนะเพราะว่าเปิดมาเจอเนี่ยโอเคเราเล่นเกมแล้วเราไปเจอร้านแกโดยบังเอิญจริงๆนะครับแล้วชื่อป้าร้านป้าแกก็คือร้านบังเอิญลูกเพจก็คือแบบเปิดมาก็คือแบบกวนตีนก็คือแบบบังเอิญได้สูตรมาอะไรอย่างนี้แล้วป้าแกก็ยังน่ารักเลยนะนะบางคนเนี่ยคือแบบรู้เหมือนโดนโดนปั่นเขาก็แบบกวนเขาก็ไม่เล่นด้วยอะไรเงี้ยแต่คือป้าน่ารักแล้วป้าแกก็พูดจริงนะครับว่าช่วงโควิดแกขายไม่ได้ทั้งๆที่อยู่หน้าตรงข้ามโรงพยาบาลแท้ๆ เกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้คือเกม Geoguessr นะครับบอกเลยว่าสามารถทำให้เราหัวร้อนได้เช่นกันเกมแรกของวันนี้นั่นก็คือ เราอยู่ไหนวันนี้โหแม่งใบทางมากูคงรู้หรอกทางมาแบบ ทางอะไรครับเนี่ยจังหวัดอะไรวะกูคงรู้หรอกเกมบ้านี่แม่ง ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบครับซอยปาดอินแนดแถวบ้านสาวของลุงคนที่ร้อยหกสิบสามไงจำไม่ได้เหรอโอ้มีแฟนเยอะขนาดนั้นเลยวะหาแม่งเลยดูดิว่าวีวัดหรือเปล่าแถวเนี้ยหาก่อนนะครับตอนนี้ไม่มีวัดนะเจอวัดต้องไหว้สิลุงเข้าวัดเลยเจอปุ๊บไหว้เลยอุ้ย นี่บ้านใครวะสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยบ้านใครวะน่าจะเป็นบ้านแบบคนมีตังค์หน่อยนะอย่างเงี้ยดูแล้วดูทรงนะมีตังค์แน่นอนเลยอ่ะมันไม่เหมือนบ้านลุงอ่ะ บ้านลุงคือแบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่ตังค์อ่ะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับผมยังไม่รู้นะครับตรงนี้คือจังหวัดอะไรผมต้องหาเบาะแสก่อนอุ้ยมีป้ายเฮ้ยอะไรเนี่ยตำบลทุ่งคอกอำเภอบ้านกระตืบบ้านกระตีบบ้านกระตุบทุย เอ้ากูเจอใครเนี่ยหุยใช่แมนแก๊งกระชายดำหรือเปล่าเนี่ยใช่ปะวะโทรเลยลุงมึงให้กูโทรหาใครโทรหามันล่ะกูหาวัดก่อนนะตอนนี้ถ้าเจอวัดให้กูสิงสถิตเลยกูบอกเลยเอาเลยไปยืนให้โปรโมทวัดให้เอาป่ะตั้งสโลแกนให้วัดเนี่ยถ้าเจอในวัดเนี่ยผมหาไปก่อนตามทางไปเรื่อยครับไปครับเจอทางแยกไปทางไหนดีวะไปซ้ายหรือไปขวาหรือตรงดีซ้ายค่ะสุสานขวาเมนฮะซ้ายสุสานขวาเมนเหรอ ใช่เหรอวะขวาร้ายซ้ายอัปปีกูตรงไปดีกว่าวะถ้าอย่างนั้นนะ นี่เขาทำอะไรวะเนี่ยกูไม่มีเบาะแสอะไรเลยวะอ๋อนี่ไงมันที่มันบอกว่าตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอ่ะเฮ้ยมึงรู้ประวัติมึงรู้อนาคตด้วยเหรอวะเอ็ม เฮ้ย เอาเข้าไม่ได้อีกแล้วครับทางแยกไม่ได้กูคงรู้หรอกไปก็ไม่มีอ่ะแม่งทางตันแล้วว่ะเฮ้ยคุณดูทางตันว่ะเข้ามาตั้งลึกแม่งทางตันเฉยเลยว่ะไอ้ที่ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งเจอทางตันเอาจริงนะแล้วป้ายแม่งก็ไม่มีบอกทางกูเลยบวชวัดไหนครับอัปปีทุกวันอะ
อินี้พุทธโปนทาง
พูดจาไม่เข้าหูเลยกับคนดูแม่งบอกไม่รู้ใครเม้นนะขวาร้ายซ้ายอัปปีกูไปทางตรงเลยเมื่อกี้พอตรงไปปุ๊บกูเจอทางตันกูถ้ากลับมากูต้องกลับมาแล้วไปขวาร้ายซ้ายอัปปีอีกแล้วอ่ะ หัวร้อนว่ะถามไอ้ชายดิไอ้ชายไอ้หนุ่มไม่นุ่มแล้วนะดูทรงเนี่ยนี่ที่นี่ที่ใดนี่คนบ้านใดเนี่ย รู้หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้จังหวัดเลยเนี่ยไม่เห็นป้ายอะไรเลยไปหาเฮออะไรไม่มีหาเลยเนี่ย พ่อใหญ่รู้เปล่าว่าท่านี้ไหน
อู้นี่ขับผ่านเหมือนกันนี่ขับผ่านเหมือนกันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แน่พูดเหมือนลุงป้อมเลยอะเฮ้ยเจอว่ะเจอ นี่ไงเบาะแส สุดเขตองค์การบริหารส่วนตำบลกระตีบอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม โอ้โหหาตั้งนาน มาเฉลยเอากันตอนนี้นครปฐมไปทางไหนวะ นี่ไงทางนี้นะกลางๆเลยปะ ป้าไปสี่สิบเจ็ดโลว้าวผ่านด้วยไม่ถึงห้าสิบโลเว้ย กูเล่นกี่คลิปกูเจอแต่วัดว่ะวัดอะไรวะ โอ้ เออเอาไงดีวะกูบวชเลยดีปะวะเออ เอาไงดีวะ อ่ะกราบ <laughs> พนมมือมาสาธุเอาไงให้ปักเลยไหมปักกดตรงนี้เลยไหมให้ให้นั่งแบบทำวัดเย็นตรงนี้เลยดีปะวะหลวงพ่อเรียกกลับวัดแล้ว <laughs> เหมือนจะมีป้ายบอกนะครับวัดห้วยม่วง จังหวัดอะไรวะ โอ้เชียงใหม่โอ้โหเนี่ยป้ายบอกเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ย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 ดูดิดูดิโอ้ย บวชแล้วอย่าไปยกตู้บริจาคเขานะลุงมึงจะยกทำหาอะไรมึงบ้าปะไว้ชาย เฮ้ยบ้านใครเนี่ยใบตองปะวะใช่เปล่าคนดู ใบตองปะวะมีผ้าสามสีด้วยวะ เขาปลูกอะไรกันวะคอมเมนต์ตรงไหนครับลุงคอมเมนต์ตรงหน้ามึงเนี่ยแหละมึงออกไปทางไหนดีวะ ทางนี้นะ ออกไปได้อะเนี่ย ราชบุรีอ่ะน้องนิ้งราชบุรีมันมันดูตรงไหนวะเป็นราชบุรีวะเอาทางตันอีกแล้ววะ ทำไมช่วงนี้เขาแบบเป็นซอยแบบรับเก็บไอ้นี่ก็เปล่าวะของเก่าเปล่าวะมีป้ายบอกเลยวะทำไมกูอยู่ในแบบเขาเรียกว่าอะไรวะซอยแบบซอย เข้าไปได้ป่าวะ แล้วกูออกไงวะ เฮ้ยออกจากซอยไม่ได้วะแล้วกูต้องเดาอะนะเฮ้ยกูต้องเดาตรงนี้แล้ววะเนี่ยบ้านใครวะแล้วมันออกจากซอยไม่ได้ด้วยกูยังเซ็งเลยวะ ออกได้ปะไอ้เหี้ยทางตันวะ อะไรอะเมื่อกี้ ในความทางตันยังมีโอ้ยกูยังโชคดีเลยอะแม่งยังมีเฉลยให้กูอะดูดิ คือผมออกจากซอยไม่ได้เลยนะครับแล้วมันยังมีบอกอยู่อะโอ้ยโคตรโชคดีเลยเย็ดเคนนทบุรีกูปักแล้วไป เฮ้ยสองกิโลเองอะเอาละคนดูเนื่องจากโควิดเขาอาจจะปิดกันนะครับเนี่ยเขาหยุดทุกวันพุธนะเขาบอกว่าศูนย์บริการรับทำความสะอาดรถยนต์นะครับเราจะทำการรีวิวร้านนี้นะครับร้านเรือนสักทองคาแคร์เรามาเอากันหน่อยนะครับว่าน้องๆสามารถตั้งสโลแกนร้านว่ายังไงบ้างมีทั้งทับล้างอัดฉีดไดนาโมมีกาแฟขายด้วยในโอ้มีรวมหมดเลยนะเนี่ย ร้านนี้รับอัดพระหรือเปล่าครับล้างอัดฉีดครับน้องอัดพระอะไรเนี่ยล้างอัดฉีดพนักงานดีทั้งวันเออเนี่ยร้านพ่อผมครับไอ้หนุ่มร้านพ่อมึงจริงเหรออ่ะกูช่วยโปรโมทให้แล้วกันนะช่วงโควิดเนี่ยมีร้านเรือนสักทองกาแฟด้วยเนี่ยดูดิเนี่ยเขาหยุดทุกวันพุธนะใครผ่านไปก็ไม่รู้หรอกจังหวัดไหนรู้แต่ว่าถ้าผ่านก็ไปกินเขาด้วยแล้วกันล้างทันทีเหลืองทั้งคัน <laughs> ไปก่อนครับดูก่อนนะครับตรงไปเฮ้ยหูร้านนี้น่าสนใจว่ะร้านล่องเพียวร้านล่องเพียวร้านล่องเพียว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 ทุยอุ้ย คนดูอย่าบอกนะอย่าบอกนะ เอาหน่อยไหมคนดูแบบเหมือนมึงตั้งความหวังไว้กับกูเต็มเลยอ่ะเอากูโทรก็โทรอ่าอ่ากูใจอ่อนเนี่ยวันนี้วันเกิดกูโทรให้เอามา
ฮัลโหลเจ้า
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เจ้า
อ่าอยากสอบถามหน่อยครับว่าที่ร้านลองเพียวหรือเปล่าครับใช่ไหมเอ่ย
เจ้า
เจ้าเอ่อร้านร้านนี้คือรับซื้อเป็นของพวก เอ่อเกี่ยวกับ อะไรบ้างนะครับ
อ๋อก็มีเศษเหล็กพลาสติกเนี่ยเจ้าเศษแก้วเจ้า
อ๋อ อ๋อเจ้าเจ้านี่อยู่ตรงที่ใดอะครับอยู่ตรงตรงในครับร้าน
อยู่ล่องเผียว
ลองแผวลองเผียวจังหวัดอะไรอะครับ
เชียงรายเชียงรายเชียงราย
เชียงรายครับแม่
ผมมีเป็นแบบเป็นของนะครับเป็นแบบเหมือนเอาไว้ใช้ในการแสดงอะครับเป็นอูฐเป็นอูฐเป็นอูฐ รับไหมครับ
ไม่รับอ่ะ
ไม่รับอูฐมันเป็นแบบของที่เขาเอาไว้ใช้แสดงหนังอะไรเงี้ยหรอครับเป็นอูฐไม่รับเลยเลย
อ๋ออ๋อไม่รับเจ้า
โอเคขอบคุณมากครับอ๋อแล้วเป็นเศษเหล็กใช่ไหมครับเศษเหล็กพลาสติกนะครับเจ้าค่ะโอเคเจ้า
เจ้าเจ้า เจ้า
เจ้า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 โอ้ยเจ้าเลยสัตว์เฮียเชียงรายนี่ตัวเมืองดีเลยเนี่ยฮะเจ้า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 อุ้ยไปอุดหนุนป้าเขาด้วยนะมึงรู้เปล่าช่วงเนี้ย กูถามเขาแล้วเขาไม่รับอูฐนะครับมึงเจ้าเจ้าเจ้ากูก็เจ้าตามเขาเนี่ยกูงงเลยกูเป็นเจ้าหรือเปล่าวะเนี่ยมึงเชื้อสายกษัตริย์หรือเปล่าวะหรือเป็นแบบเป็นลูกเจ้าหรือเปล่าวะดูเนี่ยว่าต้องมีโพสต์เตือนเบอร์ภัยลุงแน่เลยเขาไม่รับนะครับไม่รับซื้ออูฐนะครับน้อง เออแวะร้านนี้แล้วสรุปคือจังหวัดอะไรวะอ๋อเชียงรายใช่ปะวะเชียงรายหรือเชียงใหม่วะ
เชียงรายเชียงรายเชียงราย
ไปครับไปกูลงไปแล้วกูมาอินเดียทำหาอะไรเนี่ยเชียงรายบ้านแพ้วอ่ะเออไปครับป๊าบยี่สิบเก้าโลให้ถูกด้วยว่ะ อ้าวเอาอีกแล้วเหรอและนี่ก็คือ <laughs> ไม่คิดว่าวันเกิดกูจะมีร้านป้าบังเอิญป้าเอิญตามสั่งว่ะ เอาไงดีวะคนดูเอาคนดูเดี๋ยวช่วยกันตั้งสโลแกนให้ร้านป้าแกหน่อยดิช่วงโควิดอ่ะกูบอกเลยเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างวะเนี่ยข้าวผัดหมูแหนมข้าวผัดหมูยอข้าวผัดกุนเชียงกะเพราหมูนี่กะเพราอูฐหรือเปล่าวะอ่ะแล้วคนดูลูกเพจช่วยกันตั้งสโลแกนให้กับร้านป้าเอิญในช่วงโควิดเพื่อเป็นการโปรโมทร้านให้ป้าแกเขาหน่อย กินแล้วตายขายแล้วรอด <laughs> ไม่อร่อยให้ต่อยหน้าเฮ้ยกูชอบอ่ะเฮ้ยกูชอบอ่ะไม่อร่อยให้ต่อยหน้า กูต่อยมึงก่อนเลยได้ปะวะฮะไอ้ชายกวนตีนนั่นน่ะแม่งเอ้ยอร่อยปลอดภัยประกันภัยไม่รับเคลมร้านข้าวป้าบังเอิญบังเอิญได้สูตรมา <laughs> ไอ้เหี้ยบังเอิญได้สูตรมาด้วยว่ะ ลูกเพจกูไม่คิดว่าพวกมึงจะเป็นคนกวนตีนขนาดนี้นะมึงเลิกกวนตีนชาวบ้านเขาได้ป่าวะให้ร้านป้าแกขายให้มันแบบขายได้หน่อยกินไม่อ้วนส่วนมากบ้วนทิ้ง <laughs> ถ้าป้าแกมานั่งอ่านหรือมาดูคลิปนะพวกมึงคิดดูดิเขาจะมาแบบโกรธลุงไหมคงไม่โกรธลุงหรอกโกรธพวกมึงแหละที่นั่งคอมเมนต์เนี่ย บอกให้ช่วยโปรโมทร้านเขาร้านเขาจะได้ขายดีช่วงโควิดพวกมึงก็เอาซะอ่ะไปอีกหนึ่งเบอร์ครับ เฮ้ย แกไม่รับปะวะแล้วถ้าแกโทรกลับมาทำไงวะ เฮียถ้าแกโทรกลับมากูโดนด่าปะวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับป้า ร้านป้าบังเอิญปะครับ
ครับ
ป้าครับร้านปิดกี่โมง
อ๋อ สามสี่ทุ่มมาลูก
อ๋อสามสี่ทุ่มเลยใช่ไหมครับนี่ผมเห็นผมเห็นร้านป้ามันติดขายอาหารตามสั่งอยู่ครับอยู่แถวไหนครับป้า
เออ ร้านป้าเอิญนะเหรอ
ใช่ครับร้านป้าเอิญอยู่แถวไหนครับ
อ๋ออยู่ตรงข้ามกับหน้าโรงพยาบาลประสาทนะลูก
อ๋อจังหวัดอะไรครับป้า
อันนี้โทรมาจากไหนเนี่ย
ผมเห็นป้ายร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ในเน็ตอะครับป้า
อ๋อใครเอาไปลงเว้ย
น่าจะโปรโมทให้อะครับเหมือนกับช่วงโควิดเขาช่วยกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อ๋อ
แล้วร้านร้านป้าอยู่จังหวัดอะไรครับ
เหรอ อยู่หน้าโรงพยาบาลประสาทอำเภอเมืองนะลูก
จังหวัดอะไรอะจ๊ะ
ถนนสุเทพอ่ะ
อยู่กรุงเทพเหรอ
เออถนนสุเทพเนี่ย
โอ้แล้วโควิดมีมีออเดอร์เยอะไหมป้า
ก็ไม่ได้ลงเห็นไม่ได้ลงอะไรก็โอเคมีคนสั่งอยู่ลูก
อ๋อแล้วไม่เห็นคอมเมนต์กันเต็มเลยเขาแบบคอมเมนต์กันนะป้าว่าแบบร้านป้าบังเอิญบังเอิญได้สูตรมาใช่จริงหรือเปล่าครับป้า
อะไรอ่ะ
เขาเขาเห็นเขาคอมเมนต์กันไงว่าแบบร้านป้าบังเอิญอาหารตามสั่งบังเอิญได้สูตรมาอย่างเงี้ยเขาเขาผมก็เลยโอ้ยสนใจว่ะน่าสนใจ <laughs> ร้านป้า
อ๋อเขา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 บอกว่าอะไรเหรอ
เขาบอกว่าร้านป้าบังเอิญอาหารตามสั่งอร่อยมากบังเอิญได้สูตรมาเขาบอกอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ยป้า
เออเราได้สูตรมา
<laughs> ป้าบังเอิญได้สูตรมาจากไหนครับ
เรา แล้วแล้วเราเราคนที่ไหนอะลูก
อ๋อผมเหรอครับคนสุพรรณนะป้าคนสุพรรณ
อ๋ออยู่สุพรรณเหรอ
ใช่ผมก็เลยเนี่ยแบบอุ้ยดีเลยอยากโปรโมทร้านป้าให้ด้วยเลยก็เลยแบบอู้ร้านป้าบังเอิญพอดีเลยแต่แต่แต่ร้านป้านี่คือ
อ๋อ คนคนแถวแถวทางสุพรรณอะไรนอกนอกมานี่เวลาเขามากินเมื่อก่อนป้าอยู่หัวมุมตรงร้านกาแฟกาแฟกับชาวเขาอะไรเนี่ยลูก
อ้าวป้าอยู่สุพรรณเหรอเนี่ยตายแล้ว
เออ
<laughs> ผมย้ายมาแล้วตอนนี้อยู่อยู่ระยองแล้วป้าตอนนี้ตอนนี้ผมหนีมาอยู่โควิดอยู่ระยองครับเมื่อก่อนอยู่สุพรรณจริง
อ่าแล้วแล้วโอ้โหนี่โทรโทรมาจากที่อื่นเลยเหรอ
ใช่คือเห็นแบบในเน็ตปุ๊บผมเห็นร้านป้าปุ๊บผมแบบเอาเลยแบบร้านป้าโดนใจจัดเลย
เออ
ใช่แต่เขาบอกว่าร้านป้าบังเอิญบังเอิญได้สูตรมาสรุปจริงไหมครับป้า
เออใช่เออใช่
<laughs>
คนราชบุรีนะลูก
อะไรนะครับ
ป้าคนราชบุรีนะ
เอารอเมื่อกี้บอกสุพรรณเอาดูร้านดีแล้วเลย <laughs> โอเคครับป้า
เออโอเคถ้ามีโอกาสก็
โอ้ ยังไงเดี๋ยวผมช่วยโปรโมทป้ายังไงขอให้ขายดีๆนะช่วงโควิดดูแลตัวเองด้วยครับป้า
เชียงใหม่ลูก เออถ้ามีโอกาสมาเชียงใหม่ก็แวะมาหน้าหน้าโรงพยาบาลศูนย์วิจัยประสาทนะลูก
จังหวัดอะไรอะจ๊ะ
เทพอ่ะเทพอ่ะ
ไปเชียงใหม่เดี๋ยวให้ผมไปเชียงใหม่แล้วไปศูนย์วิจัยประสาทเหรอครับป้า
เออเออหน้าหน้าโรงพยาบาลประสาทนะโอเคค่ะลูกขอบคุณค่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับไอ้ อะไรวะ เมื่อกี้เขาบอกเขาอยู่สุพรรณไม่ใช่เหรอวะ
เทพอ่ะเมื่อก่อนป้าอยู่หัวมุมตรงร้านกาแฟชาวดอยชาวเขาอะไรเนี่ยลูกป้าคนราชบุรีนะเออถ้ามีโอกาสมาเชียงใหม่ก็แวะมาหน้าหน้าโรงพยาบาลศูนย์วิจัยประสาทนะลูก
กู ป้าแกปั่นกลับมาวะเอ้า ไอ้ซ่าเอ้ยกูโดนคืนซะบ้าง <laughs> อะไรก็ขอให้ร้านป้าแกขายดีด้วยนะครับช่วงโควิดนะครับก็ถือว่าเป็นแบบการแบบ entertain นะครับมีสีสันกันไปส่วนร้านป้าแกยังเปิดขายทุกวันนะครับปิดสี่ทุ่มนะทุกคนอยู่แถวๆกรุงเทพนั่นแหละผมไม่แน่ใจเห็นแกบอกว่าโรงพยาบาลอะไรนะมาไปดูกันแล้วกันนะครับโอ้โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่เอ้า เฮ้ยแกพูดจริงนี่หว่าป้าแกอยู่เชียงใหม่เหรอวะ คือเขาไม่ได้ปั่นนะครับผมนึกว่าเขาแบบปั่นผมกลับไงให้ไปเช็คประสาทบ้างอะไรเอา แล้วตอนแรกแกบอกกรุงเทพคืออะไรวะอะไรวะกูโดนป้าปั่นเหรอวะ เออขอบคุณป้านะครับอย่าลืมมาดูคลิปนะครับป้าไม่ใครที่รู้จักป้ามึงแชร์ป้าแกดูด้วยนะขอให้ร้านป้าแกขายดีๆนะครับนะอยู่ตรงข้ามยังไงก็มีพอมีออเดอร์แหละแต่ว่าช่วงนี้ก็ช่วยกันนะครับนะอยู่เชียงใหม่ด้วยสวยจัดเลยอ่ะ โอ้อยู่ห่างเจ็ดโลเองอะคนดูดูดิเดี๋ยวรอดูผลตอบรับนะครับว่าคลิปนี้ออกไปเนี่ยแล้วถ้าป้าแกแบบเปี้ยงขึ้นมานะผมสั่งป้ากันเลยแบบว่าเอาตามตำลังเงินที่กูมีอยู่นะซื้อข้าวสักประมาณแบบสิบกล่องนะครับแจกพี่แก๊ปเนี่ยแถวนั้นนะให้ก็กินฟรีกันนะไม่ต้องรอคลิปแล้วครับตอนนี้โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่กูลงเลยกูปักหมุดเองครับอันนี้คือ Google Map นะครับ ปั๊บ นี่ไงที่นี้เลยเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมคนดูนี่คือที่นี้เลยใช่ไหมตรงนี้เลยใช่ปะโอเคเอาอีกรอบนะเจอแล้วนะมันมันต้องใช่แล้วอ่ะมันต้องใช่แน่ๆเฮ้ยป้ามาป้ามากูบอกเลยฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
เมื่อกี้ผมที่โทรมานะครับป้าพอดีผมอัดคลิปอะครับ พอดีก็เลยอยากจะพอดีวันเกิดด้วยอยากจะสั่งข้าวป้าครับแล้วผมโอนเงินให้ได้ไหม
สั่ง
ผมสั่งข้าวเลยอะ
มองอย่างก็ว่าอยู่แถวนี้อย่างนั้นนะลูก
ไม่ไม่ผมอะอยากสั่งป้าอยากสั่งข้าวป้ายี่สิบกล่องครับแล้วแบบว่าท่านในแต่ละวันมีแบบแก๊ปมีพี่วินพี่แก๊ปคนไหนที่อยากให้ป้าเอาข้าวให้เขาอะได้ป่ะ
อ่า
เอาอย่างนั้นไหมป้าพอดีวันเกิดผมด้วยไงผมอยากสั่งข้าวป้าเดี๋ยวผมโอนเงินให้เลยตอนนี้เลย
ไม่หรอกลูกเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ลูก ไม่เป็นไรลูกขอบคุณมากที่อุตส่าห์ช่วยอุดหนุนลูก
โอ้ยิ่งต้องอุดหนุนใหญ่เลยดิป้าโควิดอ่ะผมแบบเอางี้ได้ไหมป้าขอผมขอเป็นเลขพร้อมเพย์อะไรอย่างงี้ไหมโอนได้ไหมครับ
อ๋อไม่หรอกค่ะป้าไม่ค่อยได้ได้เล่นอะไรกับใครอะลูกเอาเพอะไรก็ไม่มีลูก
อืม
อืม
อืมโอเคขอบคุณมากครับป้าพอดีวันเกิดด้วยไงป้าอวยพรผมหน่อยอวยอวย
ไม่เป็นไรป้าถ้าถ้าจะทำทำทำ
ครับ
ช่วยวันเกิดว่าอะไรอย่างนี้ก็มันอยู่ไกลเกินไปลูก
โอเคไม่เป็นไรครับป้ายังไงก็ขอให้ป้าขายดีๆนะครับนะดูแลสุขภาพด้วยนะครับป้า
จ้า พอจากค่ะลูกเออ
เออ
ใจได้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 มาให้กำลังใจแค่นี้ก็ได้บุญแล้วลูก
ครับผมโอนไปไม่ได้จริงกับป้าแล้วพรุ่งนี้ป้าค่อยแจกคนแถวโรงพยาบาลเขาก็ได้ยี่สิบคน
ตอนนี้เงียบมากเลยลูกทำไม่ไหวอะคนเดียว
อ๋อขอบคุณมากๆครับป้ายังไงป้าอวยพรผมหน่อยวันเกิดพอดีผมเพิ่งผมเพิ่งโกนหัวมาพอดีเลย
อ๋อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะคิดดีทำดีขอให้
ขอบคุณครับ
ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะคิดดี้ทำ
โอ
ปีนี้มีนวาริชายาส่งโรตีมาให้เก้าสิบแผ่น
ดีได้ได้สมใจปรารถนาทุกประการเลยลูก
สุขสันต์วันประสูตินะคะคุณลุงอายุมั่นขวัญยืนตันใหญ่ตันสูงยาววาย
เออขอบคุณมากนะครับป้าโอ้โหโชคดีครับป้า
เอ็น ซีตามอักษรย่อที่ลุงเคยบอกเลยนะคุ
ครับสุขภาพแข็งแรงครับป้า
ทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยนะลูกนะ
ให้มีโรคมีภัยด้วยเหรอครับป้าไม่เอาดีป้า
ไม่ให้มีทุกข์ไม่ให้มีโศกไม่ให้มีโรคไม่มีภัยคิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะลูกนะ
อ๋อโอเค เออ โอ้ยขอบคุณมากครับป้าโอ้สุดยอดมากเลยขอบคุณนะครับเจอกันครับป้าเดี๋ยวถ้าผมแวะไปเชียงใหม่ร้านป้าเจอผมแน่ผมบอกเลยโอเคขอบคุณครับเอางี้ผมบอกเลยนะป้าแกน่าจะเกรงใจด้วยแหละคนดูผมขอร้องนะลูกเพจผมใครที่อยู่เชียงใหม่นะครับเดี๋ยวกูแคปภาพเลยนะผมแคปปั๊บนะร้านป้าบังเอิญนะครับใครที่อยู่เชียงใหม่แล้วสามารถอยู่ใกล้ๆร้านป้าแกเนี่ยมาเอาเงินที่ผมนะแล้วสั่งข้าวป้าแกยี่สิบกล่องนะครับโอเคป่ะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
แล้วเอาไปแจกให้ลุงทีกูขอร้องได้ไหมมีไหม ไม่เอาแบบแอบอ้างนะไม่เอาแอบอ้างนะครับไม่เอาแอบอ้างนะผมขอแบบอยู่ที่อยู่จริงถ่ายรูปจริงนะครับนะผมไม่อยากอุดหนุนแกนะเพราะว่าเปิดมาเจอเนี่ยโอเคเราเล่นเกมแล้วเราไปเจอร้านแกโดยบังเอิญจริงๆนะครับแล้วชื่อป้าร้านป้าแกก็คือร้านบังเอิญลูกเพจก็คือแบบเปิดมาก็คือแบบกวนตีนก็คือแบบบังเอิญได้สูตรมาอะไรอย่างนี้แล้วป้าแกก็ยังน่ารักเลยนะนะบางคนเนี่ยคือแบบรู้เหมือนโดนโดนปั่นเขาก็แบบกวนเขาก็ไม่เล่นด้วยอะไรเงี้ยแต่คือป้าน่ารักแล้วป้าแกก็พูดจริงนะครับว่าช่วงโควิดแกขายไม่ได้ทั้งนั้นที่อยู่หน้าตรงข้ามโรงพยาบาลแท้ๆเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับที่อยู่แถวเชียงใหม่นะครับใครที่สามารถติดต่อผมได้และอยู่เชียงใหม่นะครับเอาคลิปนี้ออกไปก่อนนะครับให้คลิปนี้ออกอากาศไปให้ได้นะถ้ามีคนที่แบบคิดอยากจะช่วยเหลือจริงๆก็ช่วยแกด้วยนะครับนะขอเป็นเขาอีกหนึ่งแรงนะครับในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับผมเองก็ออกจากบ้านไม่ได้เลยนะผมไม่ได้ออกจากบ้านเลยจริงๆออกไปบ้านเนี่ยแค่ออกไปสั่งข้าวเนี่ยก็ออกน้อยอ่ะอาทิตย์นึงผมออกแค่ครั้งสองครั้งเองนะเพราะฉะนั้นวันๆผมตื่นก็แบบ stream ตื่น stream อยู่แค่นี้นะแล้วก็สวดมนต์นะครับ แค่นั้นแหละเออไปอยู่ตั้งเชียงใหม่ตอนแรกผมนึกว่าอยู่กรุงเทพถ้ากรุงเทพผมว่าน่าจะมีคนที่แบบพอจะช่วยได้นะแต่เชียงใหม่ผมไม่รู้ว่าลูกเพจจะอยู่เชียงใหม่เยอะหรือเปล่าไงถือว่าวันนี้ได้คลิปที่แบบน่ารักมากๆนะครับ โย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 ไอ้หนุ่มมึงคนบ้านไหนวะเฮ้ยทำมาเป็นเท่ากับวัยรุ่นอินเดียโคลัมเบียพิกเจอร์ เฮ้ยหนุ่มมึงคนมันได้วะ ไอ้หนุ่มมึงกดแชร์ให้หน่อยดิ จะต้องให้กูบวชให้ไหมหรือจะเอาสังฆทานคนละสองชุด